สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อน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 ๆทุกคน มื้อนี้เดือนนำเสนอผลไม้ไทย มาจากเมืองไทยจ้ะ
หมอนหมอนทอง
ทุเรียนหมอนทอง ของไทยเฮาเด้อจ้า นี่นะคะปีหนึ่งปีหนึ่งยังได้กินเทียหนึ่ง <laughs> เออ
ไทยไทยจักบาท ให้ไทยจักบาทว่าซั่น
ให้ทายดูจักบาท <laughs> เอาเป็นว่าเดือนเฮ็ดอันยูทูบเบอร์มา เดือนที่ผ่านมาน่ะ
เอามาใจายอันนี้ละ
ซื้อซื้อได้สองหน่วย <laughs> ซื้อทุเรียนหมอนทองได้สองลูกอะ
อืม
<laughs> โอเคจ้ะเออบ่เป็นหยังเธอพาเลย เดี๋ยวเขาจะเออ
หน่วยนี้เกือบเกือบสามโลบ่
<laughs> เออ เกือบสามโล
เอ้ยสามโลเอ้ยบ่บ่สามโลกว่า
เจ็ดเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบแปดอันอันเกือบแปดสิบยูโรจ้ะหน่วยเดียวเนี่ย แต่ว่าอันผู้งามงามเด้
อืม
เออเจ้าของพาเลย เดี๋ยวเราจะเป็นผู้เก็บภาพเอง <laughs> ก็เลยให้ผู้เชี่ยวชาญพา
แม่นบ่ล่ะ
<laughs> เพราะเพราะว่า เพราะว่าเฮาพาอันงวดที่แล้วเละว่าซั่นเออเดี๋ยวเฮาไปจับทางพุ่นดิอืมเอานะคะเฮาเก็บทุกช็อตเลย
เห็นบ่คันเธอ
ดีนะที่มีแม่ค้าเก่า
คันเธอบ่มากินมื้อนี้มันสินิ่มกว่าเก่า
<laughs> คิดอยู่คิดอยู่ว่า เพราะว่ามักซิมิบอกว่าอันบ่จะเข้าแล้วรถป๊าดมาเหม็นคักแท้ว่าซั่นว่า
เออกินมันออกคันกินมันออกนี่ก็คือคืออันนี้แล้วเฒ่า
อัน ว่าอยู่ว่าพี่แก้วเป็นหยังคือมาส่งเรือนเจ้าของเพราะว่าเราของเราก็รีบพากินเลย เราว่ากำลังพอกินเดือนอันยะอันยะอันไอ้มาเอาสายเด้อมาเอามื้อนี้เลยเพิ่นว่ากินมื้อนี้เด้อซั่นว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวจะขับรถไปซั่นเนาะ
อย่าปล่อยไว้แม่น นี่
เออก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่นะ
ก็ได้อยู่
อืมเดี๋ยวถ้าเบิ่งเนื้อข้างในมันสิจ๊าบคือของพี่พี่แก้วบ่ของพี่แก้วเม็ดลีบๆแล้วก็เนื้อเนื้อหลายๆแหมคลิปนี้ก็บ่มีหยังนะคะ
แม่น
มาอ้างบักกินบักทุเรียนอ้างซื่อๆค่ะ <laughs> ซั่วซั่วซั่วมันสิมาฮอดอันนั้นอิตาลีเนาะจ้ะบักทุเรียนนี่ทุลักทุเลซั่วสิมาฮอดพี่เนาะจ้ะคนบ้านเราก็จะว่าโอ๊ยอันอันเตะเข้าป่าเนาะอันแต่ว่าคนทางนี้กินยากหากินยากเดะจ้ะ
รายได้เอามาลงหมดนี่ แม่น แม่น
หากินยากเด้อนะ
เดี๋ยว
เอ๋อุ้ย
งามงาม
ดีดีดีมีมีอันแม่ค้าเก่าอยู่นำคันว่านั้นเดือนแกะเละตุ้มเป๊ะงวดที่แล้วนั่นเละจนบ่กล้าถ่ายรูปเลย
เห็นบ่เธอ บ่รุ่นนี้เราว่ามันสิเป็นตมันไอ้นี่อยู่เห็นพี่แก้วเลาแกะเลาคือแกะง่ายแท้เห็นเด้มันบ่ได้หยังมันฉีกเลยตัวนี้
เออ
ออกนิ่มเท่า
เออ มันก็ออกนิ่มล่ะ
เอามาลองเอามือนี่
เพราะว่าซั่วมันสิมาฮอดพี่เนาะสูจักสิว่าจั่งใดได้กินได้กินทุเรียนแล้วก็ดีแล้วล่ะ เออ มันสิ
อืม
อืม คู่บักใหญ่หนึ่งเลยเอาใส่จานงามๆจัดโอ้ยโอ้ยปัก
นั่น ให้จับซ้ำนี่นึงก็ได้อื
ไอ้จับนิดเดียว
ม
หมู่ว่าจะเป็นภาษาเนาะให้จับนิดเดียวนึงกันปักมือซ้ำเนาะ
อืม
เอ้ยนี่แหละอุ้ยดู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  ดูผู้นี่จ้า มีสี่ผู้บ่เธอ อุ้ยเหรอเบิ่งนะ
อืมบอนะมีนี่อีกทีนี่ทีนี่
เออสี่ผู้แหละหนึ่งสองสามสี่
หาเนาะหาหน่อย
อ่า อุ้ยนี่ค่ะนี่ค่ะนะคะ
นี่ อ่ะยกเลยยกเลย
เอ้ย
บ่จับบ่นี่ดอกอืมบ่ทะบ่ทางมือดอกอันนั้น
อืม บ่ทางมือดอกติโอ้ย
อืม
เพื่อนก็เป็นห่วง <laughs> เป็นห่วงสวัสดิค่ะสวัสดิภาพมือ เออ บืดอันนี้แม่ระวังนะโอ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนจ้า อืม อ่ามื้อนี้ก็บ่ได้เอ็นมีหยังสาระอิหยังเด้อค่ะบ้านม่วนๆเบิ่งชมชมม่วนๆอุ้ยนี่นะคะลูกลูกนี่นะคะ
ปูนึงนะคะ อ่านี่
เดี๋ยวกดไทยยังไงล่ะเดี๋ยวเด้อ เจ้าของสอนเฮาอยู่ได้เฮ็ดจังได๋ ห่วยมันสิเห็นหน้า
กด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้
กะกด กะกดเออใช่เออ ค่อยไปลบออก
เออเดี๋ยวไปตัดออกเออเห็นผม ว่าเออเออเออสรุปวันที่วันที่เอ่อ วันศุกร์วันศุกร์เขาเจ้านัดสิบเอ็ดโมง
เจ้าของมาทางไหน เออนั่นล่ะเห็นบ่เห็นบ่เออมันจะมีมุม
อืมนี่นี่ นี่นะคะหน่วยหน่วยนี่นะคะเกือบแปดสิบยูโรนี่ค่ะได้ได้นี่แหละ
อืม
เออ นั่นแหละเฮ็ดยูทูบเบอร์นั่นได้กินทุเรียนสองหมากค่ะของเดือนที่แล้ว <laughs> โอเคโอเคจ้าขอบคุณมากมากจ้า เอามีการตำจอกทุเรียนอื้อ อืม
พอดีกินความอื่นเลยเอ๊ะ
อืมเธอลองพากลางๆให้เฮานะเฮาสิให้เบิ่งว่าเม็ดเม็ดอันนั้นเม็ดลีบหรือบ่ลีบนะ
โอเค
ผ่ากลางเลย อืมเราเธอก็บีออกบีออกให้เฮาเบิ่งเอ้ยแล้วเบิ่งเม็ดลีบพร้อมจ้ะ
ไม่ค่ะ
หมอนทองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อุ้ยแซ่บอีหลีจ้ะ
แซ่บแซ่บพอดีกินเหรอ
เนาะเนาะแซ่บเนาะพอดีกินเนาะ
คันนี่อันนี้ส่วนของอีกภูหนึ่งนี่
อืมเอาไปไป
อืม
นำเลยนำเลย อืม เขามีกะทิมาตั้งตั้งเหรอเฮาเฮ็ด
อืม
กินนำกัน เฮ็ดบ่เฮ็ดส่วนหนึ่งกินส่วนหนึ่งเฮากินสดส่วนหนึ่งเฮาก็เฮ็ดกะทิกินนำกัน
เอ็มเอ็ม เอ็ม หมอนทุเรียนหมอนเอ็มข้าวเหนียวทุเรียนนะบอก
อันนี้ก็จะทำอิหยังก่อเอิ้นหยังก่อไอ้
ข้าวเหนียวทุเรียนแต่ว่าทำน้ำทุเรียนก่อนจ้า
เฮ็ดน้ำทุเรียนก่อนจ้าเดี๋ยวจะทำข้าวเหนียวทีหลัง <laughs> เฮ็ดอัน เฮ็ดน้ำทุเรียนก่อน โอเคนะคะตั้งหม้อแล้วก็เทกะทิลงไปเลยนะคะ
ครึ่งหนึ่งก่อน
เออครึ่งครึ่งกระป๋องครึ่งกระป๋องกันครึ่งกระป๋องกันนะคะแม่ครัวเฮานะคะแม่ครัวในเจนว่านะ
เดี๋ยวเราใส่ทีหลัง
เออตั้ง ไฟอ่อนๆก่อนนะจ๊ะ
บ่ใส่ใบเตยดอกมันสิตีกัน
เออ อันนี้ อันนี้เธอกับสีกเลยคันจะสีกเธอกับสีกแล้วเดี๋ยวเขาจะภาพเอง
มือมือล้างแล้วนะคะ
มือล้างแล้วนะคะมือล้าง
อย่าดราม่านะคะ
เออมือล้างสะอาดแล้วนะคะ
โอ้ย
สีกรวด อัน
อืม
นี่นะคะ เบิ่งดูเม็ดรีบรีบเนาะเนื้อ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 
อืม เนื้อสัมผัสละมุนมาก
อุ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ให้คักนะอันนี้ให้คัก
อันนี้อันนี้น่าน่าจะสดโอ้น้อย
อุ้ยปื๊ด ระวัง
เนื้อแน่นแน่น
เนื้อเนื้อเนื้อล้วนล้วนเนื้อล้วนล้วน
ดูดิ
เนาะ
เม็ดแค่เนี้ย
เออเม็ดรีบรีบ
เม็ดแค่นี้
นี่ค่ะคุ้มค่าได้ค่ะคุ้มค่าอีหลี
อืม
ได้กินปีละเที่ยนะคะว่าเป็นหยังดอก
ปีละครั้งค่ะ
อืมนี่
โอ้ย
สุดยอดนะคะ เดี๋ยวอันมื้ออื่นก็สิอั่นพอดีข้าวเหลืออยู่กิโลหนึ่งข้าวเฮานะหมดละ
ข้าวเหนียว อืมเอาไว้
ข้าวหมดอันข้าวเหนียวหมดเด้อได้อั่นมาข้าวเหนียวโลหนึ่งอะล่ะเฮ็ด
อืม
อืม
จะได้เนาะมึงนะ
<laughs> เสียดายเฮ็ดจั่งใดล่ะ
เออ
<laughs> บ่อยากบ่อยากสีกติ
ว่าอยากสีกแหมแต่ก็สีกอืม
เสียดายมันมัน มันเป็นมันเป็นตอนหนาหนานะคะ
อืมแมนตอนนั้นหนาค่ะลงไปเอาแบบเน้นๆยั่ว
อื มนี่แหละค่ะ เน้นเน้นเนื้อเนื้อทุเรียนนะคะเน้นเน้นนะคะ
ๆเอาความหวานของนี่ไปเลยค่ะไม่ต้องใส่น้ำตาล
ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะเพราะว่าทุเรียนก็หวานอยู่แล้วจ้ะ
หวานละมุน
เออเพราะว่าเราเดี๋ยวเราเฮ็ดข้าวเหนียวมูนเราก็ข้าวเหนียวเราก็เออเออในในข้าวเหนียวเราก็ใส่ใส่น้ำตาลไปนิดนึงเนาะให้
ใส่น้ำใส่ในนะในเข่า แมน แมนโอ้โห
ให้รสชาติแบบละมุนละมุนเอ่อในน้ำกะทินี่บ่ได้ใส่น้ำตาลนะจ๊ะเพราะว่าทุเรียนหวานอีหลีจ้ะ
หวานหวานอีหลี
หวานละมุนอีหลีหมอนทองมาจากไทยแลนด์นะคะ
อืม เดี๋ยวเคี่ยวไฟอ่อนๆดูดิไฟเดือด
โอ้ย เออเคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะกะทิเฮาเนาะ กะทิครึ่งกระป๋องอีกกระป๋องนึงเอาไว้ใส่ที่หลังนะคะ
แมน
คันบ่นั้นกะทิมันสิบ่มันเนาะมันก็กะทิอัน
อืม โอ้ย
อืมเอ้เฮารู้อยู่ว่าเจ้าของบ่อยากสีกสีก
เออบอเอาเอาเอาไว้โรยหน้าอีกอันนี้ค่ะคนคนคน
อ๋อเอาเอาไปทะโรยหน้า
จ้า อันนี้เอาไว้โรยหน้าอีก
เอาเอาตาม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 ใจแม่ครัวจ้ะตามใจแม่ครัว
อันนี้แบบโอ้โห
โอ้ยยั่วๆเลยจ้ะ
อืม เราต้องกินสดมั่งไอ้นี่มั่ง
อืมเฮา เห็นบ่ลูกหนึงก็มาเฮ็ดเป็นขนมได้นะคะกินสดกินสดไปแล้วนะคะแล้วก็อันส่วนหนึ่งครึ่งหนึ่งก็เอามาเฮ็ดเป็นน้ำเป็นน้ำกะทินะคะใส่น้ำกะทิทุเรียนนะคะ
แบ่งไปทำข้าวเหนียวทุเรียนน้ำกะทิ
เอ่อ มื้อแลงก็จั่งสิแช่ข้าวเหนียวไว้แล้วก็จะอันมื้ออื่นก็เฮ็ดข้าวเหนียวมูนนะคะ
ใช่ นี่เดี๋ยวมันก็ละลายเอง
เออแม่นอยู่เพราะว่าอัน
อืม
โดนความร้อนของกะทิเดี๋ยวก็ละลายเองนะคะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังนะคะมานำเสนออันเอ่อ
รายได้ได้มาแล้วเอาไปทำอะไร
เออได้ได้ทุเรียนมาแล้วเอาไปทำอะไร
อืม
อืม ไปจากอันห่วงนะคะกลิ่นหอม <laughs> หอมทะลุทะลวงนะคะ เฮาว่าหอมแต่ว่าฝรั่งเปิดประตูเข้ามานี่ก็จั่งสิแบบโอ๊ยอิหยังนี่ <laughs> พี่แกว่าพี่รีบกินว่าซั่นว่ารีบกินรีบลำทำลายหลักฐานเราสิได้ฟ้าวเอาเปียกเอาหยังไปทิ้งว่าซั่นคันบ่นั้นเอ่อแฟนจ่มอีกเหม็นอีก
เฮาสิเอาไว้ในเรือนจักสามมื้อ
<laughs> ใครอยู่อ้วนบ่จ่ม เพิ่นเมาก็จ่มเดะทุเรียนน่ะจ่มเราต้องไปนั่งกินใต้ต้นบักนาวนะอันงวดที่แล้วที่ว่าซื้อไปอะไปนั่งไปนั่งกินอันตะเหลียโตนหรือไปนั่งกินอยู่ข้างนอกบ้านแหมซื้อทุเรียนมาแล้วแหม
ท้อง
อย่างอื่นบ่จ่มเดะแต่ว่าอั่นไอ้ทุเรียนนี่จ่มคัก
ปล่อยให้มันละลาย
อืมนะคะ
หน่อย
โอเค นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันน้ำกะทิทุเรียนเราเนาะ ยังเดือดปึ๊บๆๆๆอยู่นะอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้อันเอาไว้ถ้าสีกโรยหน้าจะได้บ่เอาลงในหม้อเพราะว่าอันนี้โดนความร้อนเพิ่นก็จะละเอ่อละลายแล้วเนาะเพิ่นก็จะเริ่มละลายแล้วเป็นตอนบ่สวยงามจั่งซี้นะ ก็เลยจงส่วนนี้ไว้ว่าเออเอาไว้ ราดราดบนหน้า หอมนะคะหอมหอมทั่วบ้านเลยนะ <laughs> นี่นะจ๊ะ
เหลืออยู่เด้เหลืออยู่เด้พี่อย่าว่าบ่เหลือเด้
พี่เด้ค่ะแบ่งแบ่งคนละครึ่งเออปัน
ปันเครื่องปันเครื่องพูดแปมปันพูด
ปันปันพูดกันนะคนละครึ่งนะคะ
อืม พูดปันพูด
อันนี้เพื่อนก็ให้ดอกอัญชันมาอีกแล้วจ้ะเดี๋ยวเดือนจะไปเฮ็ดอันข้าวเหนียวข้าวเหนียวมูนเนาะค่ะอันจะเฮ็ดข้าวเหนียวสามสี
อืม
เอ่อค่อยรอชมเด้อจ้า ข้าวเหนียวมูนจ้าข้าวเหนียวมูนกับเอ่อน้ำกะทิทุเรียนจ้า ยั่วๆเลยจ้า มากินนำกันเด้อนะ สายขนมนะคะสายขนมอย่าพลาดเด้อจ้า เอ่อคลิปมันก็ยาวโพดเนาะตอนแรกเดินว่าจะเอาสองคลิปมาใส่กันบัดนี้เดินก็เลยเอาอัน เอ่ออิหยังก็เอาคลิปแรกอันออกก่อนนะคะแล้วก็คลิปเฮ็ดข้าวเหนียวจังคลิปรุ่นเด้อจ้าค่อยมาติดตามกันเอ่อ อันคลิปคลิปคลิปหน้านะจ๊ะคลิปนี้เดือนก็ขอบคุณมากมายนะคะขอบคุณมากมายทุกการสนับสนุนนะคะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะเอ่อฝากช่องน้อยๆของเดือนปลูกผักทำอาหารแน่เด้อจ้า เอ่อช่องน้อยๆเนาะคะกำลังเติบโตนะคะขอบคุณมากมายจ้าขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะคิดสิ่งใดก็ให้สมพรปรารถนาเด้อจ้า เอ่อคลิปนี้ก็ เอ่อขอจบขอจบลงด้วยด้วยอันข้าวเหนียวที่เดือนเฮ็ดแล้วนะงวดงวดหน้าเดือนจังจะมาลงนะคะคลิปเฮ็ดข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวมูนนะคะ เอ่อขอบคุณจ้าคลิปนี้ก็จบจบลงด้วยเอ่อ ภาพนี้เลยนะคะขอบคุณมากมายค่ะสวัสดีจ้า